แปลประโยคเก่งหนังสือธรรมบทภาคที่ 1 เรื่องแห่งปริพาชกชื่อว่าสญชัย หน้า 79 ตั้งแต่เอวังโลเก เอกสัตถิยา อรหันเตสุ ชาเตสุ เป็นต้นไป อรหันเตสุ ครั้นเมื่อพระอรหันต์ทั้งหลาย เอกสัตถิยา 61 ชาเตสุ เกิดแล้ว โลเก ในโลก เอวัง อย่างนี้ สัตถา อันว่าพระศาสดา วุฑฒวโส ผู้มีการฝนอันประทับอยู่แล้ว ปวาเรตวา ทรงปวารณาแล้ว เปเสตวา ทรงส่งไปแล้ว สัทธิภิกขู ซึ่งภิกษุทั้งหลาย 60 ทิสสาสุ ในทิศทั้งหลาย วจเน ด้วยพระดำรัส อิติ ว่า ภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตุมเห อันว่าเธอทั้งหลาย จรัตถะ จงเที่ยวไป จาริกัง สู่ที่จาริก อิติ ดังนี้เป็นต้น คัจฉันโต เสด็จไปอยู่ อุรุเวลัง สู่ประเทศชื่อว่าอุรุเวลา สยัง เอง วิเนสิ ทรงแนะนำแล้ว ภัททวัคคิยกุมาเรสุ ซึ่งกุมารผู้นับเนื่องแล้วในพวกอันเจริญทั้งหลาย ติงสะชเน ผู้เป็นชน 30 กัปปาสิกะวนสันเท ในชัฏแห่งป่าฝ้าย อันตรามัคเค ในระหว่างแห่งหนทาง เตสุกุมาเรสุ ในกุมารทั้งหลายเหล่านั้นหนา สัพพปัจฉิมโกกุมาโร อันว่ากุมารผู้มีแล้วในภายหลังแห่งกุมารทั้งปวง โสตาปันโน เป็นพระโสดาบัน อโหสิ ได้เป็นแล้ว สัพพุตตโมกุมาโร อันว่ากุมารผู้สูงสุดแห่งกุมารทั้งปวง อนาคามี เป็นพระอนาคามี อโหสิ ได้เป็นแล้ว สัตถา อันว่าพระศาสดา เตปิกุมาเร ยังกุมารทั้งหลายแม้เหล่านั้น สัพเพ ทั้งปวง ปภาเชตวา ให้บวชแล้ว เอหิภิกขุภาเวนะ โดยความเป็นแห่งเอหิภิกขุ เอวะ นั่นเทียว เปเสตวา ทรงส่งไปแล้ว ทิสสาสุ ในทิศทั้งหลาย คันตวา เสด็จไปแล้ว อุรุเวรัง สู่ประเทศชื่อว่าอุรุเวลา สยัง เอง ทัสเสตวา ทรงแสดงแล้ว ปาฏิหาริยสหัสสานิ ซึ่งพันแห่งปาฏิหาริย์ทั้งหลาย อทุฏฐานิ ที่สี่ด้วยทั้งกึ่ง วิเนตวา ทรงแนะนำแล้ว เตภาติกะชติเล ซึ่งชฎิลพี่น้องชายทั้งหลายสาม สหัสสะชติละปริวาเร ผู้มีชฎิล 1,000 เป็นบริวาร อุรุเวลกัสสปาทโย มีชฎิลชื่อว่าอุรุเวลกัสสปะเป็นต้น ปภาเชตวา ทรงให้บวชแล้ว เอหิภิกขุภาเวนะ โดยความเป็นแห่งเอหิภิกขุ เอวะ นั่นเทียว นิสีทาเปตวา ทรงให้นั่งแล้ว คยาสีเส ที่ประเทศชื่อว่าคยาสีสะ ปฏิฏฐาเปตวา ทรงให้ตั้งอยู่เฉพาะแล้ว อรหัตเต ในความเป็นแห่งพระอรหันต์ อาทิตตปริยายเทสนายะ ด้วยเทศนาคืออาทิตตปริยายสูตร เตนะ อรหันตสหัสเสนะ ปริวุตโต ผู้อันพันแห่งพระอรหันต์นั้นแวดล้อมแล้ว จินเตตวา ทรงดำริแล้ว อิติว่า อหัง อันว่าเรา โมเจสสามิ จักเปลื้อง ปฏิญญัง ซึ่งปฏิญญา มยาทินนัง อันเราให้แล้ว พิมพิสารรัญโญ แก่พระราชาพระนามว่าพิมพิสาร อิติ ดังนี้ คันตวา เสด็จไปแล้ว ลัทธิวนุยยานัง สู่สวนชื่อว่าลัทธิวัน ราชคหนครุปจาเร ใกล้อุปจาระแห่งเมืองชื่อว่าราชคฤห์ กเถนโต ตรัสอยู่ มธุรธรรมกถัง ซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวซึ่งธรรมอันไพเราะ รัญโญ แก่พระราชา สัตถา กิระ อาคโต อิติ สุตวา ทวาทัสสะ นหุเตหิ พราหมณคหปติเกหิ สัทธิง อาคตัสสะ อาคตัสสะ ผู้ สุตวา ทรงสดับแล้ว อิติว่า กิระ ได้ยินว่า สัตถา อันว่าพระศาสดา อาคโต เสด็จมาแล้ว อิติ ดังนี้ อาคตัสสะ เสด็จมาแล้ว สัทธิง กับ พราหมณคหปติเกหิ ด้วยพราหมณ์และคฤหบดีทั้งหลาย ทวาทัสสะ นหุเตหิ มีนหุต 12 เป็นประมาณ สัตถา กิระ อาคโต อิติ สุตวา ทวาทัสสะ นหุเตหิ พราหมณคหปติเกหิ สัทธิง อาคตัสสะ ผู้ทรงสดับแล้วว่า ได้ยินว่าอันว่าพระศาสดาเสด็จมาแล้วดังนี้ เสด็จมาแล้วกับ ด้วยพราหมณ์และคฤหบดีทั้งหลายมีนหุต 12 เป็นประมาณ ราชานัง ยังพระราชา สัทธิง กับ นหุเตหิ ด้วยนหุตทั้งหลาย เอกาทัสสะ 11 ปฏิฏฐาเปตวา ทรงให้ตั้งอยู่เฉพาะแล้ว โสตาปัตติผเล ในโสดาปัตติผล นหุตัง ยังนหุต เอกัง หนึ่ง ปฏิฏฐาเปตวา ทรงให้ตั้งอยู่เฉพาะแล้ว สรเนสุ ในสรณะทั้งหลาย สักเกนะ เทวรัญญา มาณวกวัณณัง คเหตวา อภิธุตคุโณ อภิธุตคุโณ ขีดคุโณ ผู้มีพระคุณ เทวรัญญา อันเทวดาผู้พระราชา สักเกนะ พระนามว่าสักกะ คเหตวา ทรงถือเอาแล้ว มาณวกวัณณัง ซึ่งเพศแห่งมานพ อภิธุตะ ขีด ทรงชมเชยแล้ว สักเกนะ เทวรัญญา มาณวกวัณณัง คเหตวา อภิธุตคุโณ ผู้มีพระคุณอันเทวดาผู้พระราชาพระนามว่าสักกะทรงถือเอาแล้ว ซึ่งเพศแห่งมานพทรงชมเชยแล้ว ปวิสิตวา เสด็จเข้าไปแล้ว ราชคหนครัง สู่เมืองชื่อว่าราชคฤห์ ปุณณทิวเส ในวันรุ่งขึ้น กตภัตตกิจโจ ผู้มีกิจด้วยภัตอันพระองค์ทรงกระทำแล้ว ราชนิเวสเน ในพระราชนิเวศ ปฏิคเหตวา ทรงรับเฉพาะแล้ว เวฬุวนารามัง ซึ่งพระอารามชื่อว่าเวฬุวัน กัปเปสิสำเร็จแล้ว วาสังซึ่งการประทับอยู่ ตัตถะอาราเมในพระอารามนั้น เอวะนั่นเทียว สารีปุตตะโมคคัลลานา อันว่าพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะทั้งหลาย อุปสังกมิตวาเข้าไปเฝ้าแล้ว นังสัตถารังซึ่งพระศาสดาพระองค์นั้น ตัตถะอาราเมในพระอารามนั้น อนุปุพพีกถาอันว่าวาจาเป็นเครื่องกล่าวโดยลำดับ ตัตระวัตถุมหิในเรื่องนั้น อะยังนี้ หิก็พุทเทครั้นเมื่อพระพุทธเจ้า อนุปันเนไม่เสด็จอุบัติขึ้นแล้ว เอวะนั่นเทียว พราหมณคามาอันว่าบ้านแห่งพราหมณ์ทั้งหลาย ทเวสอง อิติคือ อุปติสสคาโมอันว่าอุปติสสคามจะด้วย โกลิตคาโมอันว่าโกลิตคามจะด้วย อเหสุงได้มีแล้ว อวิทูเรในที่อันไม่ไกล ราชคหโตแต่เมืองชื่อว่าราชคฤห์ เตสุทวีสุพรามณคาเมสุ ในบ้านแห่งพราหมณ์ทั้งหลายสองเหล่านั้นหนา คัพโพอันว่าสัตว์ผู้เกิดแล้วในครรภ์ พราหมณิยาปิแม้ของนางพราหมณี โมคคัลลิยานามะชื่อว่าโมคคัลลี โกลิตคาเมในโกลิตคาม ปฏิทหิตั้งอยู่เฉพาะแล้ว อุปติสสคาเมสาริยานามะพราหมณิยาคัพภสะปฏิทิตะทิวเส ขีดทิวเสในวัน คัพภสะแห่งสัตว์ผู้เกิดแล้วในครรภ์ พราหมณิยาของนางพราหมณี สาริยานามะชื่อว่าสารี อุปติสสคาเมในอุปติสสคาม ปฏิทิตะขีดตั้งอยู่เฉพาะแล้ว เอวะนั่นเทียว อุปติสสคาเมสาริยานามะพราหมณิยาคัพภสะปฏิทิตะทิวเส ในวันแห่งสัตว์ผู้เกิดแล้วในครรภ์ของนางพราหมณีชื่อว่าสารี ในอุปติสสคามตั้งอยู่เฉพาะแล้ว เอวะนั่นเทียว กิระได้ยินว่ากุลานิอันว่าตระกูลทั้งหลายทเวปิแม้สองตานิเหล่านั้น อาพัทธปฏิพัทธสหายกานิ เป็นสหายเนื่องกันทั่วแล้วและเนื่องกันเฉพาะแล้ว เอวะนั่นเทียว ยาวะเพียงไร กุลปริวัตตาแต่อันเวียนรอบแห่งตระกูล สัตตมาที่เจ็ด อเหสุงได้เป็นแล้ว ญาตกาอันว่าญาติทั้งหลาย อทังสุได้ให้แล้ว คัพภปริหารังซึ่งวัตถุเป็นเครื่องบริหารซึ่งครรภ์ พราหมณีนางแก่นางพราหมณีทั้งหลาย ทวินนังปิแม้สองตาสังเหล่านั้น เอกทิวสังในวันเดียวกัน เอวะนั่นเทียว อุโภปิพราหมณีอันว่านางพราหมณีทั้งหลายแม้ทั้งสองตาเหล่านั้น วิชายิงสุคลอดแล้วปุตเตซึ่งบุตรทั้งหลาย ทัสสมาสัจเยนะโดยอันล่วงไปแห่งเดือน 10 นามคหนทิวเสในวันอันเป็นที่ถือเอาซึ่งชื่อ ญาตกาอันว่าญาติทั้งหลาย อกังสุได้กระทำแล้ว วจนังซึ่งคำอิติว่า อุปติสโส อันว่าอุปติสสะ อิติ ดังนี้ นามัง ให้เป็นชื่อ ปุตตัสสะ ของบุตร พราหมณิยา ของนางพราหมณี สาริยา ชื่อว่าสารี ตัสสะปุตตัสสะ อุปติสสะคามะเก เชฏฐกุลัสสะ ปุตตัตตา ขีตตัตตา เพราะความที่ ตัสสะปุตตัสสะ แห่งบุตรนั้น ปุตตะ ขีด เป็นบุตร เชฏฐกุลัสสะ ของตระกูลอันเจริญที่สุด อุปติสสะคามะเก ในอุปติสสะคาม ตัสสะปุตตัสสะ อุปติสสะคามะเก เชฏฐกุลัสสะ ปุตตัตตา เพราะความที่แห่งบุตรนั้น เป็นบุตรของตระกูลอันเจริญที่สุดในอุปติสสะคาม ญาตกา อันว่าญาติทั้งหลาย อกังสุ ได้กระทำแล้ว วจนัง ซึ่งคำ อิติ ว่า โกลิโต อันว่าโกลิตะ อิติ ดังนี้ นามัง ให้เป็นชื่อ อิตรัสสะปุตตัสสะ ของบุตรนอกนี้ โมคคัลลิยา นามะ พราหมณิยา ของนางพราหมณีชื่อว่าโมคคัลลี ตัสสะปุตตัสสะ โกลิตะคาเม เชฏฐกุลัสสะ ปุตตัตตา ขีตตัตตา เพราะความที่ ตัสสะปุตตัสสะ แห่งบุตรนั้น ปุตตะ ขีด เป็นบุตร เชฏฐกุลัสสะ ของตระกูลอันเจริญที่สุด โกลิตะคาเม ในโกลิตะคาม ตัสสะปุตตัสสะ โกลิตะคาเม เชฏฐกุลัสสะ ปุตตัตตา เพราะความที่แห่งบุตรนั้น เป็นบุตรของตระกูลอันเจริญที่สุดในโกลิตะคาม อุโภปิปุตตา อันว่าบุตรทั้งหลายแม้ทั้งสอง เต เหล่านั้น อันวายะ อาศัยแล้ว วุฑฒิง ซึ่งความเจริญ อคมังสุ ได้ถึงแล้ว ปารัง ซึ่งฝั่ง สัพพสิปปานัง แห่งศิลปะทั้งปวง สุวัณณสีวิกาสตานิ อันว่าร้อยแห่งวออันเป็นวิกาลแห่งทองทั้งหลาย ปัญจะ ห้า ปริวารานิ เป็นบริวาร โหนติ ย่อมเป็น อุปติสสะมาณวัสสะ กีลนัตถายะ นัตถิง วา อุยยานัง วา คมนกาเล คมนกาเล ในกาลอันเป็นที่ไป นัตถิง สู่แม่น้ำ วา หรือ วา หรือว่า อุยยานัง สู่อุทยาน กีลนัตถายะ เพื่อประโยชน์แก่การเล่น อุปติสสะมาณวัสสะ ของมาณพชื่อว่าอุปติสสะ อาชัญญรัฐสตานิ อันว่าร้อยแห่งรถอันเทียมแล้วด้วยม้าอาชาไนยทั้งหลาย ปัญจะ ห้า ปริวารานิ เป็นบริวาร โหนติ ย่อมเป็น คมนกาเล ในกาลอันเป็นที่ไป นัตถิง สู่แม่น้ำ วา หรือ วา หรือว่า อุยยานัง สู่อุทยาน กีลนัตถายะ เพื่อประโยชน์แก่การเล่น โกลิตะมาณวัสสะ ของมาณพชื่อว่าโกลิตะ ชนา อันว่าชนทั้งหลาย ทเวปิ แม้สอง ปัญจะปัญจะ มานวสตะปริวารา เป็นผู้มีร้อยแห่งมาณพห้าห้าเป็นบริวาร โหนติ ย่อมเป็น จะก็ คิรัคคสมัชโช นามะ ชื่ออันว่ามหรสพอันบุคคลพึงเล่นบนยอดแห่งภูเขา อนุสังวัชเร ในปีตามลำดับ โหติ ย่อมมี ราชคเห ในเมืองชื่อว่าราชคฤห์ ปริวารา อันว่าบริวารทั้งหลาย พันธันติ ย่อมผูก มัญจาติมัญจัง ซึ่งเตียงและเตียงเกิน เอกัฏฐาเน ในที่แห่งเดียวกัน เอวะ นั่นเทียว มานวานัง เพื่อมาณพทั้งหลาย ทวินนังปิ แม้สอง เตสัง เหล่านั้น มานวา อันว่ามาณพทั้งหลาย ทเวปิ แม้สอง นิสีทิตวา นั่งแล้ว ปัสสันตา ดูอยู่ สมัชชัง ซึ่งมหรสพ นิสีทิตวา สมัชชัง ปัสสันตา นั่งแล้วดูอยู่ซึ่งมหรสพ เอกโต โดยความเป็นอันเดียวกัน วะ เทียว หสันติ ย่อมหัวเราะ หสิตัพพัฏฐาเน ในที่อันตนพึงหัวเราะ อปัชชันติ ย่อมถึงทั่ว สังเวคัง ซึ่งความสลด สังเวคัฏฐาเน ในที่อันเป็นที่ตั้งแห่งความสลด เทนติ ย่อมให้ ทายัง ซึ่งรางวัล ยุตตัฏฐาเน ในที่อันควรแล้ว ทาตุง เพื่ออันให้ ทายัง ซึ่งรางวัล เตสัง ทวินนัง ชนานัง เมื่อชนทั้งหลายสองเหล่านั้น ปัสสันตานัง ดูอยู่ สมัชชัง ซึ่งมหรสพ เอกทิวสัง ในวันหนึ่ง นิยาเมนะ โดยทำนอง อิมินา นี้ หาโส อันว่าการหัวเราะ หสิตัพพัฏฐาเน ในที่อันบุคคลพึงหัวเราะ วาหรือ วาหรือว่า สังเวโค อันว่าความสลด สังเวคัฏฐาเน ในที่อันเป็นที่ตั้งแห่งความสลด วาหรือว่า ทายัง อันว่ารางวัล ยุตตัฏฐาเน ในที่อันควรแล้ว ทาตุง เพื่ออันให้ ทายัง ซึ่งรางวัล นะ อโหสิ ไม่ได้มีแล้ว หาสาธิอาการโร วิยะ วิยะราวกะ หาสาธิอาการโร อันว่าอาการมีการหัวเราะเป็นต้น ปุริมทิวเสสุ ในวันอันมีในวันก่อนทั้งหลาย ญาณัสสะ ปริปากะคตตา ขีตตา เพราะความที่ ญาณัสสะ แห่งญาณ ปริปากคตะ ขีด เป็นคุณชาติถึงแล้วซึ่งความแก่รอบ ญาณัสสะ ปริปากคตตา เพราะความที่แห่งญาณเป็นคุณชาติถึงแล้วซึ่งความแก่รอบ ปนะ ก็ ชนา อันว่าชนทั้งหลาย ทเว สอง จินตยิงสุ คิดแล้ว เอวัง อย่างนี้ อิติ ว่า กิง ปโยชนัง อันว่าประโยชน์อะไร อัมเหหิ โอโลเกตพัง โอโลเกตพัง อัน อัมเหหิ อันเราทั้งหลาย โอโลเกตพัง พึงแลดู อัมเหหิ โอโลเกตพัง อันเราทั้งหลายพึงแลดู เอถะ สมัชเช ในมหรสพนี้ อัตถิ มีอยู่ อิเม ชนา อันว่าชนทั้งหลายเหล่านี้ สัพเพปิ แม้ทั้งปวง วัสสสเต ครั้นเมื่อ 100 แห่งปี อัปปเต ไม่ถึงแล้ว คมิสสันติ จักถึง อปัณณติกภาวัง ซึ่งความเป็นแห่งบุคคลผู้มีบัญญัติหามิได้ ปนะก็ อัมเหหิ เอกัง โมกขธัมมัง ปริเยสิตุง ขีดตุง อันว่าอัน อัมเหหิ อันเราทั้งหลาย ปริเยสิ ขีด แสวงหา โมกขธัมมัง ซึ่งธรรมเป็นเครื่องหลุดพ้น เอกัง อย่างหนึ่ง อัมเหหิ เอกัง โมกขธัมมัง ปริเยสิตุง อันว่าอัน อันเราทั้งหลายแสวงหาซึ่งธรรมเป็นเครื่องหลุดพ้นอย่างหนึ่ง วัตตติ ย่อมควร อิติ ดังนี้ คเหตวา นิสีทิงสุ นั่งถือเอาแล้ว กัตวา กระทำ อารัมมณัง ให้เป็นอารมณ์ ตโต ในลำดับนั้น โกลิโต อันว่ามาณพชื่อว่าโกลิตะ อาหะ กล่าวแล้ว อุปติสสัง กะมาณพชื่อว่าอุปติสสะ อิติ ว่า อุปติสสะ ดูก่อนอุปติสสะ สัมมะ ผู้สหาย ตวัง อันว่าท่าน หัตถะปหัตโถ เป็นผู้ร่าเริงแล้วและร่าเริงทั่วแล้ว อัญเยสุ ทิวเสสุ หัตถะปหัตโถ วิยะ เป็นผู้ราวกะว่าผู้ร่าเริงแล้วและร่าเริงทั่วแล้ว ในวันทั้งหลายเหล่าอื่น อสิ ย่อมเป็น นะ หามิได้ อิทานิ ในกาลนี้ ตวัง อันว่าท่าน อนัตตมนธาตุโก เป็นผู้มีธาตุของบุคคลผู้มีใจไม่ใช่เป็นของมีอยู่แห่งตน อสิ ย่อมเป็น กิง อันว่าอะไร เต อันท่าน สัลลักขิตัง กำหนดแล้ว อิติ ดังนี้ โส อุปติสโส อันว่ามาณพชื่อว่าอุปติสสะนั้น อาหะ กล่าวแล้ว อิติ ว่า โกลิตะ ดูก่อนโกลิตะ สัมมะ ผู้สหาย อหัง อันว่าเรา จินตยันโต นิสสินโน เป็นผู้นั่งคิดอยู่แล้ว อิทัง การณัง ซึ่งเหตุนี้ อัมหิ ย่อมเป็น อิติ ว่า สาโร อันว่าสาระ โอโลกเน ในการแลดู เอเตสัง ชนานัง ซึ่งชนทั้งหลายเหล่านั้น นัตถิ ย่อมไม่มี เอตัง โอโลกนัง อันว่าการแลดูนั่น นิรัตถกัง เป็นสิ่งมีประโยชน์ออกแล้ว โหติ ย่อมเป็น อัมเหหิ อัตตโน โมกขธัมมัง คเวสิตุง ขีดตุง อันว่าอัน อัมเหหิ อันเราทั้งหลาย คเวสิ ขีด แสวงหา โมกขธัมมัง ซึ่งธรรมเป็นเครื่องหลุดพ้น อัตตโน เพื่อตน วัตตติ ย่อมควร อัมเหหิ อัตตโน โมกขธัมมัง คเวสิตุง อันว่าอัน อันเราทั้งหลายแสวงหาซึ่งธรรมเป็นเครื่องหลุดพ้น เพื่อตน วัตตติ ย่อมควร อิติ ดังนี้ ปนะก็ ตวัง อันว่าท่าน อนัตตมโน เป็นผู้มีใจไม่ใช่เป็นของมีอยู่แห่งตน อสิ ย่อมเป็น กัสมา เพราะเหตุไร อิติ ดังนี้ โสปิโกลิโต อันว่ามานพชื่อว่าโกลิตะแม้นั้น อาหะ กล่าวแล้ว ตถา อย่างนั้น เอวะ นั่นเทียว อัฏฐะ ครั้งนั้น อุปติสโส อันว่ามานพชื่อว่าอุปติสสะ ยัตวา ทราบแล้ว อัสสะโกลิตัสสะ อัตตนา สัทธิง เอกัจฉาสยตัง ขีดตัง ซึ่งความที่ อัสสะโกลิตัสสะ แห่งมานพชื่อว่าโกลิตะนั้น เอกัจฉาสยะ ขีด เป็นผู้มีอัธยาศัยเป็นอันเดียวกัน สัทธิง กับ อัตตนา ด้วยตน อัสสะโกลิตัสสะ อัตตนา สัทธิง เอกัจฉาสยตัง ซึ่งความที่แห่งมานพชื่อว่าโกลิตะนั้น เป็นผู้มีอัธยาศัยเป็นอันเดียวกันกับด้วยตน อาหะ กล่าวแล้ว อิติ ว่า สัมมะ ดูก่อนสหาย การณัง อันว่าเหตุ อัมหากัง อันเราทั้งหลาย อุพินนังปิ แม้ทั้งสอง สุจินติตัง คิดดีแล้ว ปะนะ ก็ อัมเหหิ โมกขธัมมัง คะเวสิตุง ขีดตุง อันว่าอัน อัมเหหิ อันเราทั้งหลาย คะเวสิ แสวงหา โมกขธัมมัง ซึ่งธรรมเป็นเครื่องหลุดพ้น วัตตติ ย่อมควร อัมเหหิ โมกขธัมมัง คะเวสิตุง อันว่าอัน อันเราทั้งหลายแสวงหาซึ่งธรรมเป็นเครื่องหลุดพ้น วัตตติ ย่อมควร คะเวสันเตหิ นามะ อัมเหหิ เอกัง ปัพพชัง ลัทธุง ขีดทุง อันว่าอัน อัมเหหิ อันเราทั้งหลาย คะเวสันเตหิ นามะ ชื่อว่าผู้แสวงหาอยู่ ลัท ขีด ได้ ปัพพชัง ซึ่งการบวช เอกัง อย่างหนึ่ง วัตตติ ย่อมควร คะเวสันเตหิ นามะ อัมเหหิ เอกัง ปัพพชัง ลัทธุง อันว่าอัน อันเราทั้งหลายชื่อว่าผู้แสวงหาอยู่ ได้ซึ่งการบวชอย่างหนึ่ง วัตตติ ย่อมควร มะยัง อันว่าเราทั้งหลาย ปัพพชามะ จะบวช สันติเก ในสำนัก กัสสะ ของใคร อิติ ดังนี้